4. ทุติยสัมเพชสูตร ว่าด้วยอุปมาน้ำที่ไหลมาบรรจบกัน สูตรที่ 2 1124 ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนแม่น้ำใหญ่เหล่านี้ คือแม่น้ำคงคา แม่น้ำยมุนา แม่น้ำอเจรวดี แม่น้ำสารภู แม่น้ำมหี ไหลมาบรรจบกันณที่ใด น้ำในที่นั้นพึงหมดสิ้นไป เหลือน้ำอยู่ 2-3 หยด เธอทั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร น้ำที่ไหลมาบรรจบกันซึ่งหมดสิ้นไป กับน้ำ 2-3 หยดที่เหลืออยู่อย่างไหนจะมากกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น้ำที่ไหลมาบรรจบกันทั้งหมดสิ้นไปนี้แลมากกว่า น้ำ 2-3 หยดที่เหลืออยู่มีเพียงเล็กน้อย น้ำ 2-3 หยดที่เหลืออยู่ เมื่อเทียบกับน้ำที่ไหลมาบรรจบกัน ซึ่งหมดสิ้นไปแล้ว คำนวณไม่ได้ เทียบเคียงกันไม่ได้ หรือไม่ถึงส่วนเสี้ยว ภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน เธอทั้งหลายพึงทำความเพียร เพื่อรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ทุติยสัมเพชสูตรที่ 4 จบ